โอ้โห เห็นไหม
อันนี้เครื่องปรุงเครื่องเครื่องปรุงเครื่องหมักไก่
หอมเครื่องปรุงครับพี่เครื่องหมักฮะเครื่องหมัก หอมมากเลยนะครับ อือหือ
วันนี้เราจะทำไก่อบฟางครับ
ไก่อบฟางครับผมเดี๋ยวค่อยดูตอนไหม้นะครับผม เราทำมานี่ไหม้เยอะแล้วครับผม
ไม่ใช่
อืม
เอาแล้วเห็นบอกว่าสูตรนี้
ฮะ
เห็นบอกว่าสูตรเด็ด
สูตรนี้
อ่าสูตรเด็ดครับผม
เด็ดตรงไหมนี่ใช่ไหม
สูตรนี้มีทีเด็ด
เด็ดตรงไหม้นี่แหละครับผมแล้วก็ไม่ต้องล้างผักล้างของนะฮะ
ไม่ต้องฮะ
แบบนี้เลย
ไก่ไม่ต้องถอนขน
ไม่ต้องครับพี่
มีที่นี่ที่เดียว
อืม
ปั่นไปทั้งใบอย่างนั้นเลยเหรอ
หมักไก่ทาด้านนอกได้นะครับไม่งั้นมันแห้งครับผม
อันนี้อะไรครับ
อันนี้อันนี้อ่านดิครับนี่อะไรครับ
ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว
อ่าสีขาว
ซอสหอยนางรม
อ่าพริกไทยเม็ดหกไปแล้วครับได้มาถุงหนึ่งก็หกไปครึ่งหนึ่งแล้วฮะ
ไม่ไหว
ฮะพี่เอ็กซ์ถ้าถ้ามึงไปลงรายการนี้แบบว่า
เมาแล้ว หมดแล้ว ซื้อมาสองห่อหมดแล้ว
อ่า
เออ
หกหมด
เอ้ยไก่ทั้งสองตัวเนี่ย
ไก่สองตัว
เดี๋ยวเอาน้ำก่อนนะครับขออนุญาตเดินมาเอาน้ำก่อนใช่
หมักโค้กไม่ใช่เหรอ
เป๊ปซี่นี่แหละครับ
ไก่หมักโค้กนะ
ก็ก็เราเรากินเป๊ปซี่
นี่เราจะใส่เป๊ปซี่ด้วย
อันนี้สูตรนี่ไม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 ่ห่วงใช่ไหมไม่ห่วงสูตรใช่ไหม
ไม่ห่วงไม่ห่วงเพราะว่ากินยังไงก็สามรสชาติก็ไม่เคยเหมือนกันเลยครับผม
เสร็จแล้วเราก็จะปั่น เราก็จะผสมเครื่องหมักเข้าไป
ใช่ ครับผมครับผม
อันนี้เราต้องปรุงก่อนนะครับ
อือหือ อันนี้คือเครื่องหมักของเรานะครับดู
เครื่องหมัก
มันจะ อ
หอมไหมหอมืไหม
อหอมเครื่องเทศมากมาย
เครื่องเทศหมักไก่
อือหือ อร่อยมากหอมมาก
สูตรหมักไก่ง่ายๆครัวคุณป๋อง
อือหือ ครัวสนาม
มันก็โบทุกตัว
อ้าวเหรอ อ่า
แล้วก็
ล้างสักหน่อยนะครับอ่าทำความสะอาดสักหน่อยนึง เพราะว่าไก่นี่น่าจะไม่ได้ล้างมาสามวันแล้วนะ ไม่เคยอาบน้ำเลย
พม่าบอกเนี่ยอย่าจับเข้าจับออกในถังเยอะ
อืมอันนี้ไก่ตัวเมียแน่นอนครับโบเลยครับผม
บอก บอกดีใจมากเลยพี่มาซื้อสองตัวเนี่ย
เอาจริงเหรอ
เพราะว่าไก่ค้าง ค้างเดือน
อือหือ
ค้างแรมมา
อ้าวตาย
อืม
ไม่ใช่ไก่ค้างปี
ล้างแค่พอลวกๆนะครับพี่ถ้ากินแล้วตายถ้าถ้ากินแล้วตายก็คือเผาครับ
เราต้องบ้างไหมหรือว่าอย่างนี้เลย
โอเค
อ๋อไม่ต้องครับพี่ไม่ต้องครับ อ่าทีนี้มันมันเฉพาะกิจไง แล้วก็ยัดเข้าตูดเลยนะครับ
เอาไม่ไม่คลุกเอาไก่คลุกเหรอ
ยัดตูดก่อนเลย
ยัดตูดก่อน
อ๋อยัดเหรอ
ครับพี่ พี่จะทำหรือผมจะทำครับพี่
อ๋อ ไม่ถามถามเพราะว่า
ผมยัดให้เต็มตูดก่อนเลยครับ
เออเพราะว่า ผู้ชมหลายท่านอาจจะสงสัย
อือฮึ
เราก็เลยต้อง
กี่นาที
คลายข้อ
อ่าทีนี้
กี่นาที
ไปแล้วหนึ่งตัว
เสร็จแล้วเราก็จิ้ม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 
อ่า ผมจิ้มไก่นะครับ เพื่อให้น้ำซอสมันเข้าไปในเนื้อนะฮะ
เชฟป๋องพาทำ
หงายหงายท้องขึ้นมาครับผม รับรองครับผม วันหลังมากินก็รสชาติก็ไม่ได้อย่างนี้แหละครับ จำไม่ได้
<laughs> แต่ละวันรสชาติจะไม่เหมือนเดิม
ไม่ได้ครับไม่เหมือนกันร้อยวันพันเรื่องฮะ เนี่ยเราจิ้มเข้าไปนะครับตามเนื้อ เพื่อให้น้ำซอสมันเข้าไปในเนื้อไก่นะพี่นะ ยอดเลยล่ะเนี่ย เมนูที่
ไม่ต้องไม่ต้องเลยเพียงเรื่องนี้เลยแหละเพราะว่า โอ้ แล้วดีแล้วแล้ว สบายแล้วใช่ไหม
ไปเลย
เราจะให้เก่าไก่ของเราเสียสาวกับช้าง
เนี่ยพี่แล้วพี่ก็เนี่ยนั่งแค่อยู่ในเนี้ยแล้วพี่ก็ร้องเพลงแล้วพี่ก็ไลฟ์ มันได้บรรยากาศจริงๆนะมันก็ได้ช่องทางได้เงินนะ
เฮ้เตรียมครอบ
พอจะมีคนส่ง
ครอบ
เตรียมครอบแล้วใช่ไหมแล้วไหนไก่อะ
ของขวัญ
ครอบดูก่อนครอบดูก่อน
โอ้ครอบทุกคน
ครอบแล้วก็
เอา นะครับเสียสาวกับช้างนะฮะโดยการเอาไก่นะเสียบก็ไม่ได้ตูด
รอบที่แล้วเสียสาวกาลิโอ
ใช่
แค่อยู่อย่างเงี้ยพี่ร้องพี่ได้ตลอดเวลาไงถ้าพี่เป็นนักร้องอะหนูว่านะ
รอบนี้ไก่ของเราเสียสาวกับช้างนะฮะ ยัดเข้าไปในตูดเลยนะครับ
ปึ๊บ
เหมือนว่าเช้ามาแล้วก็ไลฟ์สด เพราะว่ามันมีช่องทางที่คนติดตามเขาให้
หัวนี่นะครับผม
อ๋อมันเป็นอย่าง
เงินนะ
อ่
นี้
เขาให้ของ
า
อ
ขวัญ
เสร็จแล้วก็ครอบเลยครับผม
๋อครอบเลย
ครัว อีกสี่ชั่วโมงเจอกัน
ขอถ่ายนานนานไปเปล่า
ยังไงก็ไม่ค้างแล้วสี่ชั่วโมง
อ่า
จริงอย่างพี่ร้องเป็นอ่ะช่องทางพี่ได้เยอะเลยนะ
เดี๋ยวเอาไปคุณคุณคุ้นคุ้นนะ
อะไรไม่รู้เนี่ยค้นหาเลย
โอเค
แล้วพี่ก็จะ
ส่วนมากจะเดินทาง
เรียนเชิญแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านร่วมประชุมเพลิง
ได้ตลอดเวลา ฮะ
เรียนเรียนเชิญทุกท่านร่วมประชุมเพลิง
เพราะเดี๋ยวนี้ถึงร้องเพลงบนรถพี่ก็ได้
ไฟไม่ติด
ถ้าสมมติมีแฟน
เอา ไฟไม่ติดนะคะ
ชิบหายแล้วไก่กู เอ็ก
อืม
คัดคัด
คัดได้ยัง
ครับเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับร่วมประชุมเพลิงไก่อบฟางของเราณวันนี้
โอเค
ท่านประธานอาแขกยืนสงบนิ่งหนึ่งนาทีนะ
ให้ห้านาทีเลยว่า ถ้าไก่
เดี๋ยวนี้กลายเป็นเมนูประจำสวนมาแล้ว ฟางผมสั่งมาสี่สิบก้อนนะหมดไปกับไก่ทั้งห้าก้อนแล้วครับตอนนี้
เพื่อ เพื่อการนี้โดยเฉพาะ
ใช่ครับผม อีกสองชั่วโมงเจอกันนะฮะไก่จะสุก
หนูจะหนูลงผักได้อีกเยอะเลยกันอะ
อือหืออย่างนี้ต้องเปิดโหมด slow motion เลยนะ
อ่าฮะ
เอาพี่นิคมมานะ
เนี่ย
ไกลสุดโค้งขอบฟ้าไกลสุดตา
อย่าให้โดนนะ
ฟ้าไม่
อย่าให้ไก่ล้มนะ
โอ้
โอ้ยพอได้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 
ย
ไหนไหนไหน
น่าจะอีกทีอะ
อีกรอบหนึ่ง
โอ้เอ๋เราอ่ะอ๋อมันเป็นเครื่องเทศเว้ยมันเป็นเครื่องเทศเว้ย
เครื่องเทศ
อ่า
เดี๋ยวเราสุ่มตรงนี้อีกหน่อย
โอเคโอเคโอเค
นะ
ภาพนิ่งไว้ด้วย
ขอขอดูตรงอกหน่อยครับ
รำพึงกับรวงข้าว
อกครับอก
โอ้
ก็สุ่มอีกทีแหละรอบๆ
อ่า อ่าค่อยๆเอ๊ะเอ๊ะทางนี้ทางนี้อ่อนไฟ
อีกทีจะพอดี
ตรงนี้อ่อนข้างหลังอ่อน
อ่า โอเคหน้าหลังโอเค
อัน อันนี้สำรวจก่อนใช่ไหม
สวยเลยสวยเลยสำรวจกันครับ
นี่เราเราจะไม่ให้ ไม่ให้ไม่ไม่
ใช่ เพราะว่าเราโดนมาเยอะแล้วครับผม
เออ
ครับ
พยายามถ่ายภาพนิ่งไว้ตัด
อ่า
เอาไว้ตัดคลิปด้วยนะ
สวยงามสวยงาม อันนี้ทดสอบก่อนหนึ่งรอบ
โอเค
จัดไป คือผมเป็นคนหมดไฟครับ
ส่งมาให้เก็บไว้นะเธอ
อันนี้เราชาปนกิจรอบสองนะคะ
ลงทุนมากลงทุนฟางไปหลายก้อนเลย
บ้าหอบฟางครับ
ไหลแสนไกลสุดโค้งขอบฟ้า
แถบนู้นใช่ไหมที่ต้องการไฟ
ไหล สุดตา ฟ้าไม่อาจกั้นใจ สุดห่วง ใจนั้นแสนห่วงใย ไกลแสนไกล ใจนั้นสุด เฝ้า รำพึงกับรวงข้าวหล่น หล่น อยู่กลางท้อง ความในใจครับความในใจ เพลงนี้คุณป๋องเขาขอมาไม่รู้มีในมีอะไรในใจอยู่นะ อาจจะอึดอัดมานานพอสมควร
จัดไปพี่จัดไป